เอาไปดูกันอีกเรื่องครับตำรวจทำการรวบนะครับโจรที่ทำท่าทำทางเนี่ยมาขอบวชนะครับก่อนที่จะขโมยเงินในกุฏิเขารับสารภาพครับว่าเห็นเงินแล้วนำไปปั่นสล็อตจนหมดนะครับแล้วก็พบประวัติว่าโชคโชนเลยทีเดียวด้วยการก่อเหตุเนี่ยฉ้อโกงนะครับกว่า เก้า คดีทั่วกรุงเลยทีเดียวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับได้ทำการรวบตัวหรือจับกุมนะครับนายชุติศรีนะครับอายุ สามสิบเก้า ปีได้ที่อพาร์ตเมนต์ย่านบางแคนะครับในข้อหาลักทรัพย์ในสถาน เอ่อสถานเอ่อเขาเรียกว่าในสถานะเอ่อในสถานเอ่อ นะครับหลังจากที่ได้มีการลักทรัพย์นะครับเป็นเงินสดเนี่ยจำนวน ห้าพัน บาทภายในกุฏิของพระครูวินัยทรสมศักดิ์นะครับทรทรัพย์นะครับหรือพระอาจารย์โบรองเจ้าอาวาสวัดไทรน้อยครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจากการสอบสอบสวนนะครับนายชุติศรีเนี่ยต้องบอกว่าได้ให้การรับสารภาพว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองได้นั่งแท็กซี่มาจากบ้านย่านเพชรเกษม สามสิบสอง นะครับมาที่วัดไทรน้อยนะครับเนื่องจากพ่อและแม่เนี่ยเคยมาทำบุญที่วัดแล้วก็เห็นว่ามีคนเนี่ยมาทำบุญแยะนะครับแล้วก็พระก็ใจดีด้วยวันที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ตนเองก็คิดนะครับแม่ไม่อยากจะมาก่อเหตุนะครับแล้วก็ทำท่าทำทางเนี่ยที่จะมาขอเงินเนี่ยบวชนะครับจากเจ้าอาวาสแต่พอตนเองเนี่ยเห็นเงินในกระเป๋าเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยจำนวน ห้าพัน บาทเท่านั้นน่ะจึงฉวยโอกาสนะครับหยิบใส่กระเป๋ากางเกงและก็เดินออกจากกุฏิไปขึ้นรถแท็กซี่ที่จอดรออยู่ที่บริเวณหน้าวัดแล้วก็กลับมายังบ้านนะครับหลังจากที่ได้เงินมาแล้วผู้ต้องหารายนี้ก็นำเงินเนี่ยไปทำการเล่นการพนันออนไลน์นะครับด้วยการปั่นสล็อตจนกระทั่งหมดแล้วก็ยอมรับว่าเคยติดคุกมาแล้วหนึ่งปีหกเดือนนะครับแล้วก็อยากจะขอโทษพระอาจารย์โบนะครับต้องบอกว่าพร้อมกับยืนยันว่าแหมก่อเหตุมาเนี่ยย่านฝั่งธนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าก่อเหตุมานับไม่ถ้วนจนคนเนี่ยจองกฐินกันแยะเลยทีเดียวสุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการตรวจค้นประวัติแล้วก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับเคยก่อเหตุลักทรัพย์แล้วก็ฉ้อโกงในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็มีหมายจับรวมทั้งสิ้นเนี่ยเก้าคดีนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวเนี่ยยังมีหมายจับใหม่เพิ่มเติมอีกสองหมายจับด้วยกันนะครับจึงได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้อ่ะแม่ทำท่าทำทางที่จะมาขอบวชนะครับกับเจ้าวัดเพื่อขอเงินจากนั้นแม่ตนเองก็เห็นว่ามีเงินในกระเป๋าของรองเจ้าวาดเนี่ยวางอยู่บนโต๊ะประมาณสัก ห้าพัน จึงฉกเข้ากระเป๋าตัวเองสุดท้ายไปไม่รอดครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัวไว้ได้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
จาก เพชรเกษม เก้าสิบแปดทับสอง มาที่ ไทรน้อยเลยครับ
ทำไมถึงเลือกมาตรงนี้
เคยพ่อแม่เคยมาทำบุญที่วัดนี้ครับ แล้วก็เห็นว่าวัดนี้ หลวงพ่อเขาใจดีด้วยครับ
คนเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
คนมาทำบุญเยอะใช่ไหม
เยอะมากครับ
อ่าแล้วยังไงต่อครับวันที่เท่าไหร่ยังไง
จำไม่ได้แล้วครับวันที่
อ่า ก็วัน อ่าวันที่เอ่อที่เกิดเหตุอะนะอ่า ก็ประมาณเดือนตุลาถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าอ่า ยี่สิบสี่สิงหาโทษทีอ่ายี่สิบสี่สิงหานะ
ครับ
อ่าช่วงเวลาเย็นๆนะประมาณประมาณสี่โมงเนาะอ่า
สี่โมงเย็นครับ
เราเข้าไปที่ไหนยังไง
เข้าไปที่กุฏิ เจ้าอาวาสก่อนครับ
อ่า
แล้วกุฏิเจ้าอาวาสท่านบอกว่า ท่านจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไปอ้างว่า จะมาบวชครับ จะขอตังค์บวช
ทำไมเราถึงไป ไปเลือกกุฏิแบบนั้นนะเพราะอะไร
ก็วันนั้นแม่ไม่สบายด้วยครับ แล้วก็ผมก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องด้วย
อ๋อหลักๆในการเลือกเนี่ยทำไมเราถึงเลือกเจ้าวาดทำไมถึงเลือกรองเจ้าวาดอย่างเดียวเพราะอะไร
ก็เขามีตังค์ครับ
อ๋อมีตังค์อ๋อแล้วรถแท็กซี่เนี่ยจอดอยู่ตรงไหน
จอดอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าครับ
เราบอกให้แท็กซี่รอเหรอ
รอเลยครับ
อ่า โอเค นะ แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเข้าไปยังไงมั่ง เจอท่านเจ้าเจ้าวาดโบอ่าท่านท่านรองเจ้าวาดโบอ่าเขาทำไงต่อแล้วไงต่อ
ใช่ เขาก็บอกโยมขึ้นไปรอบนกุฏิ
อ่ารอบนกุฏิ เสร็จปั๊บแล้วไงต่อ
เขาก็เดินไปหยิบเงินให้อยู่ครับ
เออเขาเขาก็รู้ว่าเราจะมาบวชใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็หลวงพ่อท่านก็มีเมตตาท่านอยากจะช่วยเหลือเราอยู่แล้วแต่เราไปทำกับหลวงพ่อแบบนี้เราก็ไปมันก็ไม่เหมาะนะ
ครับ
เข้าไปตังเนี่ยห้าพันเนี่ยวางไว้ตรงไหน
วางไว้ตรงกระเป๋าตังค์ครับ
กระเป๋าตังใคร
กระเป๋าตังค์ของเจ้าอาวาสครับ
ล่ะ
ของหลวงพี่โบน
เราเราเอามือไปเปิดไปล้วงทรัพย์สินส่วนบุคคลเลยเหรอ
เปล่าครับ เขาวางไว้ตรงกระเป๋าตังค์แล้วก็มีมีพานแล้วก็มีเงินทับอยู่ครับ
อ๋อ เห็นใช่ไหม
เห็นครับ
อ่ากระเป๋าสีอะไรอ่ะ
เป๋าสีดำครับ
อ๋อ
ยาว
แล้วหยิบออกไปหมดเลย
ๆก็หยิบตรงเฉพาะที่เห็นนะครับ
อืมอืมอืม แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยพอหยิบปั๊บแล้วเราทำไงต่อ
ก็
ลาไหมได้ลา
ลารอครับ
รอรอด้วยอ๋อใจเย็นเลยนะอ่ารอรอรอไงต่อ
รอแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อกลับแล้วครับ
อ่าแล้วหลวงพ่อเขาไม่งงเหรอเขาว่าอยู่ดีทำไมอยู่ดีเรากลับเราตอนแรกเรามาขอบวชลาขอขอรับบวชอยู่แล้ว
ครับ
ไม่งงอ่ะ
เขาก็งงครับ
เขางง แล้วเองก็รีบออกไปเลย
ครับ
อ่าออกไปแล้วไปขึ้นรถรถออกไปทางไหน
ออกไปทาง
เองบอกแท็กซี่ไปไหน
ประตูซุ้ม ไปประตูซุ้ม ก็กลับบ้านเนี่ยครับ
อ๋อกลับบ้านที่เพชรเกษมนะ
ครับ
อ่า เอ่ อันเนี้ย เต้ย อันนี้พี่ถามจริงๆนะ เนี่ยคดีมีทั้งหมดเก้าคดีเนี่ย เนี่ย เองทำมาเนี่ยนะ ฉ้อโกงล้วนๆเลย
ครับ
สาเหตุเนี่ยมันเป็นสาเหตุอะไรวะทำไมเองถึงต้องทำแบบเนี้ยเพราะอะไรวะเป็นอาชญากรรมเนี่ยเป็นอาชญากรเนี่ยเพราะอะไร
ที่ ที่บ้านไม่มีตังค์ครับ
แล้วเองเอาเงินเนี่ยไปทำอะไร
ก็เอามา เล่นการพนันครับ
เองเล่นอะไร
เล่นสล็อตครับ
นะ ติดยาป่ะ
ไม่ติดครับ
ไม่ติด
แต่ก็ดูดครับ
แล้วเอ๊ยยังไงเนี่ย
ดูด
ไม่ติดแต่ก็ดูดมาเนี่ยเองติดคุกกี่ปีกี่เดือนกี่วันอะไรเนี่ย
ปีกับหกเดือนครับ
ปีหกเดือน ที่ไหน
ที่พิเศษธนครับ
พิเศษธนอ๋อคือฝั่งธนใช่ไหม
ครับ
อันนี้พี่ถามเป็นข้อมูลนิดนึงนะทำไมเองถึงเลือกเหยื่อมาทำโซนนี้ได้ หลังๆเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเองทำแต่ฝั่งพระนครอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ฝั่งฝั่งธนอย่างเดียวเลยเนี่ยอ่าทั้งหมดเนี่ย
ก็ฝั่งนู้นไปไม่ได้แล้วครับ
ไปไม่ได้แล้วอ๋อมึงโจรอาชีพอ่ะดิชิบหายนะใช่ไหม
ไปปุ๊บเขาก็ล็อกปั๊บเลยครับ
อืมอืมอืม
โทษครับขอขอโทษทั้งหมดครับ
ฝากฝากถึงเจ้าอาวาสอะไรหน่อยไหมรองเจ้าอาวาสอะ
ครับ ฝากถึงรองเจ้าวาดโบสถ์ด้วยครับ ผมขอโทษครับไม่ทำอีกแล้วครับ
สำนึกมั่งไหมในบุญบาป
ทำ ทำนึกครับ
นี่พระนะอืม